สวัสดีครับฟูจิครับ วันนี้จะมีข่าวจากต่างประเทศนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นี่คือหนังสือที่เขียนโดยคุณหมอที่ชื่อว่ามิยากาวะมิชิโกะพูดถึงเรื่องไฮโดรเจนครับผมเคยเล่าเรื่องไฮโดรเจนมาก่อนนะครับซึ่งในนี้ก็เขียนว่าดีต่อความดันสูงเกี่ยวกับเส้นเลือดโรคหัวใจ แล้วก็ดีต่อความทรงจำดีต่อภูมิแพ้ แล้วก็ดีต่อการใช้ยาคีโมอะไรต่างๆนะครับผลข้างเคียงของการใช้ยาต่างๆดีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังซึ่งในไฮโดรเจนมันดียังไงครับไฮโดรเจนเนี่ยฮะมันเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดแล้วมันดีต่อร่างกายยังไงแล้วมันทำหน้าที่ตรงไหนกับร่างกายคำตอบก็คือนะครับในชีวิตประจำวันเวลาเราหายใจนะก็จะมีอนุมูลอิสระหรือการเผาผลาญหรือปฏิกูลที่มันเอาออกได้ไม่หมดอาหารที่เรากินวิตามินที่เรากินนะมันจะมีกากออกมาเป็นอุจจาระมันจะมีปฏิกูลที่ออกมาทางอุจจาระไม่ได้อากาศที่เราหายใจรังสีต่างๆหรือพวกมลพิษมลภาวะแล้วก็พวก PM 2.5 แล้วก็พวกภูมิแพ้แล้วก็การบวมพองหรือการอักเสบอะไรต่างๆมันเกิดปฏิกูลครับผมก็เลยเขียนมาให้เพื่อนๆมาเป็นอย่างนี้ครับซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยนะก็คือเป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วพวกปฏิกูลต่างๆเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hydroxy radical นะครับก็คือ OH นะครับนี่คือสารพิษที่อยู่ในร่างกายเอาออกไม่ได้นะมันเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆมันจะทำให้ในเซลล์ต่างๆเนี่ยมีปฏิกูลออกมานี่คือตัวเลขของเซลล์ของเรานะมันเยอะมากครับเป็น 37 ล้านล้านเซลล์มันมีเยอะมากนะในเซลล์ของเราเพราะฉะนั้นในเซลล์เราเนี่ยมันจะมีตัวนึงที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรียในเซลล์เราจะมีจุดสร้างพลังงานนะให้เราพูดได้ให้เราคิดได้ให้เราขยับได้เนี่ยตัวเนี้ยเหมือนเป็นโรงงานผลิตพลังงานซึ่งโรงงานผลิตพลังงานเนี้ยเมื่อเราผลิตพลังงานออกมาแล้วมันจะมีปฏิกูลออกมาแต่การหายใจหรือพวกมลพิษมลภาวะทำให้เซลล์เราเนี่ยผลิตพลังงานน้อยลงคนที่ชราหรือคนที่เป็นเด็กเนี่ยกินอาหารนิดเดียวแต่มีพลังงานเยอะแต่บางคนกินตั้งเยอะแต่ไม่มีพลังงานแล้วรู้สึกเหนื่อยง่ายหรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ที่เซลล์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวไฮโดรเจนมาบวกกับสารพิษที่ชื่อว่า hydroxy radical ก็มีสูตรทางเคมีว่า OH นะครับ H บวก OH ก็กลายเป็น H2O ก็คือน้ำนั่นเองครับแทนที่จะเป็นสารที่ตกค้างหรือปฏิกูลที่ตกค้างเนี่ยมันสามารถบวกกับไฮโดรเจนแล้วกลายเป็น H2O ก็กลายเป็นน้ำและออกมาเป็นปัสสาวะขึ้นมาได้ครับและศาสตราจารย์ชื่อว่าแพทริกฟลานากันซึ่งเป็นนักวิจัยพูดถึงเรื่องว่าท่านได้ไปเจอหมู่บ้านอายุยืนจากประเทศต่างๆแล้วหมู่บ้านอายุยืนเขาได้กินน้ำซึ่งเป็นน้ำไฮโดรเจนอยู่ในนั้นนะฮะซึ่งน้ำไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะเป็นน้ำที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถเอาน้ำพวกนั้นมาบรรจุใส่ขวดแล้วเอากลับมาได้เพราะเนื่องจากนี่ครับในขวดเราไม่สามารถบรรจุขวดแล้วนำมาจำหน่ายได้บรรจุแล้วส่งมาจากต่างประเทศมันก็จะลายออกไปเพราะว่าในขวดเนี่ยเป็นขวดพลาสติกหรือเป็นขวดอะไรก็แล้วแต่มันจะระเหยออกมาเพราะมันเป็นโมเลกุลที่มันเล็กมากๆครับแล้วเราจะหาน้ำไฮโดรเจนหรือไฮโดรเจนกินยังไงเพื่อที่จะกำจัดพวกปฏิกูลออกมาให้มันกลายเป็นน้ำนะครับปัจจุบันนี้จะมีเครื่องผลิตไฮโดรเจนออกมานะครับซึ่งเครื่องผลิตไฮโดรเจนเนี่ยราคาเป็นแสนถ้าราคาถูกไปเนี่ยมันจะมีปฏิกูลออกมาน้อยครับซึ่งทางศาสตราจารย์แพทริกนะฮะก็เลยร่วมกับนักวิจัยของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีการผลิตน้ำไฮโดรเจนขึ้นมาเป็นผงแล้วค่อยมาผสมน้ำกินครับข้างในเป็นอย่างนี้ฮะซองออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งเป็นผงเนี่ยแล้วก็บอกว่าธรรมดามันเข้าไปในเซลล์สมองหรือเซลล์อะไรต่างๆได้ยากมากๆครับสมองจะมีตัวปิดกั้นไม่ให้แม้แต่วิตามินบางอย่างเนี่ยเข้าไปในร่างกายไม่ได้นะครับยกเว้นพวกน้ำตาลบางชนิดเท่านั้นนะครับแล้วก็พวกนี้มันจะเป็นผงแล้วบวกกับซิลิก้าพิเศษเนี่ยเอามาผสมทำให้มีไฮโดรเจนอยู่ได้นานเวลาเราต้องการกินเมื่อไหร่ค่อยผสมลงในขวดแบบนี้ผมจะผสมให้ดูสะบัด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 เปิดซองออกมาซองแบบนี้นะในช่วงนี้มันยังไม่ระเหยนะครับถ้ามาผสมน้ำแล้วมันจะเริ่มระเหยนะครับอันนี้คือการผสมกับซิลิก้าธรรมชาติทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยเวลาเราไปไหนมันพกพาได้สะดวกแล้วก็ไม่ระเหยเราผสมไว้ในนี้ครับเทเข้าไปในน้ำแบบนี้เห็นไหมผสมเข้าไปในนี้แล้วเขย่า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 ซึ่งนะครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยเพราะมันเป็นไฮโดรเจนนะเพียงแต่มีข้อเสียอย่างก็คือระเหยออกมาง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องรีบกินผมกินให้ดูกัน ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ มันคืออะไรครับผมอธิบายอีกทีนะครับ H ก็คือไฮโดรเจนนะครับมาบวกกับปฏิกูลที่มันหลงเหลืออยู่ในร่างกายที่มีสูตรที่ชื่อว่าทางเคมีว่า OH นะครับเมื่อ OH มาบวกกับ H ก็กลายเป็น H2O นะครับทำให้เปลี่ยนเป็นปัสสาวะออกมา ก็ทำให้เรานะฮะร่างกายแข็งแรงนะเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์อะไรต่างๆมากมายอย่างที่บอกนะครับว่ามันใช้ในอะไรบ้างครับดีต่อความดันดีต่อคนที่ใช้ยาคีโม หรือคนที่เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดต่างๆนะครับแล้วเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำต่างๆครับคนที่เขียนคือคนที่เป็นคุณหมอ พอได้เขียนออกมาแล้วขายดีนะฮะทางทีวีนะก็มาสัมภาษณ์คุณหมอนี่คือคุณหมอนะครับก็บอกว่าก็มีคุณหมอหลายคนนะครับที่เขาเข้าใจ และมีคุณหมอหลายคนที่ไม่เข้าใจเพราะอะไรครับเพราะคนที่เขาบอกว่าไม่ดีนี่คือคนที่ไม่เข้าใจและก็รู้ไม่จริงแต่คุณหมอคนนี้คุณหมอที่ชื่อว่ามิยากาวะมิจิโกะนะครับท่านไปดูผลวิจัยมาแล้วก็ไปเรียนรู้ทดลองเรื่องจริงๆทำให้ตัวเองเนี่ยมาเผยแพร่กับเพื่อนๆได้รู้กันไฮโดรเจนโมเลกุลซึ่งมีหน่วยเนี่ยมากกว่าเครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจนอีกต่างหากโอเคครับมันเป็นรูปร่างแบบนี้ครับถ้าเพื่อนสนใจให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับอีกครั้งหนึ่งถ้าสนใจให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับให้เขียนว่าสนใจน้ำอายุยืนผมตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าน้ำอายุยืนครับให้ add มานะครับแล้วผมจะตอบไปนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมาแปลหนังสือเล่มนี้ให้กับเพื่อนๆครับเล่าไม่จบเลยมันเยอะมากเลยนะข้อมูลเยอะมากครับแล้วเจอกันครับ